เอาละครับนี่คือบรรยากาศจันจับฉลากนะครับ ผู้เข้ารอบแปดท่านนะครับใครจะได้แข่งก่อนนะครับ คนแรกนะครับ
เปรียว
เปียวนะครับ เปียวจะเจอกับใคร ถึงกับความแก้วแล้วครับตอนนี้ <laughs> เอาละครับ คนที่สองครับ บอยครับ
บอย
เปียวกับบอยแข่งกันนะครับ บอยนุ่น
อ๋อพี่บอย
เออ ต่อไปครับ
แฟรงค์
แฟรงค์นะครับ แฟรงค์พบกับ ฟลุกฟลุกนะครับโอ้โห จับคู่ได้โคตรยุติธรรม เฮ้ย เฮ้ยอย่าเดี๋ยวจังอาจจะไม่ก็ได้
เต้
เต้เอาละครับ เต้เจอกับใคร ใคร
มิ้น
มินนั่นไง
อีกแล้ว
กูว่าแล้วอีหลอบเดิม ที่เหลือก็คงไม่ต้องใครแล้วครับ ที่เหลือคงไม่ใช่ใครแล้วครับ พี่โต้งกับผมนั่นเอง อ่านะครับ
จับแล้วเหรอ
ดูคู่ดิ